ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟินอัมบิยะวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมาอินอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของสารานุกรมประวัติศาสตร์นะครับรายการนี้เรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเรายังคงอยู่เรื่องราวของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับที่ซึ่งท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะครับแล้วก็เป็นสัญญาณหนึ่งของเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์เนี่ยได้สร้างท่านนะครับจากผู้ที่ ไม่มีพ่อนะครับทำให้เกิดความมหัศจรรย์แล้วก็เกิดคำถามมากมายนะครับกับสังคมในยุคปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานไปในหน้าที่10เลยนะครับคือเมื่อวานเนี่ย ที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังไปนะครับช่วงที่ พระนางมัรยัมเนี่ยอุ้มท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนะครับกลับมาที่ไบตุลมักดิสเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยก็ถามกับท่านนบี พระนางมัรยัมว่าโอ้ผู้เป็นน้องสาวของฮารูนบิดาของเธอไม่เคยประพฤติชั่วและมารดาของเธอก็ไม่เคยทำบาปอะไรนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงทักว่าเธอเป็นพี่สาวน้องสาวของฮารูนนะครับแล้วก็ใช่ฮารูนคนเดียวกับฮารูนในยุคของท่านนบีมูซาหรือไม่นะครับเพราะว่าจากประวัติศาสตร์เนี่ยยุคของท่านนบีมูซากับท่านนบีอีซาเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันทีเดียวนะครับก็ไปเจอหะดีษหนึ่งนะครับซึ่งรายงานว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ส่งท่านมูกีรอบินชุบะห์เนี่ยไปยังเมืองนัจยารอนนะครับซึ่งที่นั่นนะครับชาวนาซอรออาศัยอยู่ที่นั่นพวกเขาก็ถามท่านว่าพระนางมัรยัมเนี่ยจะเป็นน้องสาวของนบีฮารูนไปได้อย่างไรในเมื่อสมัยของนบีฮารูนและนบีอีซาเนี่ยห่างกันหลายร้อยปีทีเดียวนะครับซึ่งท่านมูกีรอเองก็ตอบไม่ได้ท่านจึงกลับมาถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจึงตอบว่า ท่านไม่รู้หรอกหรือว่าพวกเขาซึ่งหมายถึงคนในสมัยท่านนบีอีซาเนี่ยตั้งชื่อกันตามชื่อต่างๆของบรรดานบีพระนางมัรยัมไม่มีพี่ชายหรือน้องชายแท้ๆในอายะข้างต้น ที่นางถูกเรียกว่าโอ้น้องสาวของฮารูนไม่ใช่คนเดียวกับนบีฮารูนพี่ชายของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแต่เป็นไปได้ว่านางอาจมีน้องชายร่วมพ่อที่ชื่อฮารูนวะลออะลัมหรือบางตัฟซีรกล่าวว่าน้องสาวของฮารูนฮารูนในที่นี้หมายถึง ชายคนหนึ่งในสมัยของพระนางมัรยัมชื่อว่าฮารูนความดีของเขานั้นเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บันิอิสรออีลดังนั้นพวกเขาจึงเปรียบเปยพระนางมัรยัมกับเขาด้วยความคล้ายคลึงกันในความดีและความเคร่งครัดในการอิบาดะห์ประการหนึ่งว่านางเป็นน้องสาวของเขาอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับว่าโอ้น้องสาวของฮารูนที่กุรอานเอ่ยถึงเนี่ยไม่ใช่นบีฮารูนนะครับซึ่ง เมื่อวานเนี่ยก็เล่าต่อไปนะครับเกี่ยวกับว่าเด็กน้อยอีซาเนี่ยก็ได้ตอบคำถามนะครับได้พูดนะครับในวัย 40 วันนะครับโดยประมาณเนี่ยว่า คือพระนางมัรยัมก็ได้แต่ร้องไห้นะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ให้ท่านนบีอีซาชี้ไปที่เด็กน้อยอีซานะครับโดยชาวบ้านก็บอกว่า เด็กเล็กเนี่ยจะพูดได้อย่างไรนะครับโดยท่านนบีอีซาเนี่ยก็ได้พูดนะครับกับพวกชาวบ้านนะครับบอกว่าท่านทั้งหลายฉันคือบ่าวของอัลลอฮ์พระองค์ทรงประทานคัมภีร์แก่ฉันและทรงแต่งตั้งให้ฉันเป็นนบีพระองค์ทรงให้ฉันมีความทรงทำให้ฉันมีความจำเริญพระองค์ทรงสั่งเสียฉันให้ฉันทำการละหมาดจ่ายซะกาตพระองค์ทรงให้ฉันให้ความดีแก่มารดาและแท้จริงอัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉันและพระเจ้าของพวกท่านดังนั้นพวกท่านจงเคารพภักดีต่อพระองค์เถิดโดย พระนามของท่านนบีอีซาเนี่ยถูกเอ่ยในอัลกุรอานทั้งสิ้น 25 ครั้งนะครับแล้วก็หลังจากที่ พระนางมัรยัมเนี่ย ได้พูดนะครับเด็กน้อยอีซาเนี่ยได้พูดเนี่ยพระนางมัรยัมเป็น ท่านนบีซักริยาเนี่ยเป็นคนแรกนะครับที่ได้รับรองนะครับพระนางมัรยัมนะครับ <coughs> โดยชื่อของ ท่านนบีชื่อของพระ ชื่อของนบีอีซาเนี่ยที่กุรอานเอ่ยถึงนะครับผมจะยกตัวอย่างพี่น้องฟังที่บอกว่าวะเกาลิฮิมอินนากอตันนัลมาซีฮะอีซาบนะมัรยามะรอซูลัลลอฮ์การที่พวกเขากล่าวว่าแท้จริงพวกเราได้ฆ่าอัลมาซีอีซาบุตรของมัรยัมซึ่งเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ คือตรงเนี้ยกุรอานเล่าให้นบีมูฮัมมัดฟังนะครับซึ่งตรงนี้เองในกลุ่มของนาซอรอเนี่ยก็มีความคิดนะครับในส่วนของชาวคริสต์เนี่ยก็มีความคิดว่าพวกเขาเนี่ยได้ฆ่าท่านนบีอีซาจริงๆนะครับแต่ตรงเนี้ยเป็นเรื่องราวที่เรากับในส่วนของนาซอรอเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับในส่วนของประวัติศาสตร์และเราก็เชื่อว่าในส่วนของคัมภีร์ของพวกเขาเนี่ยได้มีการบิดเบือนโดยมีการเปลี่ยนแปลงกันไปแล้วนะครับทีนี้การที่กุรอานเอ่ยถึงคำว่ามาซีเนี่ยเป็นอันตรายประการหนึ่งของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะครับเพราะว่าคำว่ามาซีเนี่ย ในอีกความหมายหนึ่งนะครับในหมู่บันิอิสรออีลหมายถึงกษัตริย์นะครับและตอนนั้นเนี่ยไบตุลมักดิสก็อยู่ในการปกครองของพวกโรมันนะครับซึ่งโรมันเองก็มีกษัตริย์หรือมีจักรพรรดิแล้วแต่จะเรียกกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ กุรอานเอ่ยชื่ออัลมาซีนะครับหรือว่าเป็นฉายาหรือว่าเป็นชื่อเรียกของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยตรงนี้เองจึงเป็นอันตรายกับท่านนบีอีสาโดยนัยยะของมันนะครับเพราะว่าคำว่ามาซีเนี่ยหมายถึงรอซูลด้วยแล้วก็หมายถึง กษัตริย์ของประชาชนด้วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยในคำว่ามาซีในความหมายจริงๆที่นักอธิบายกุรอานเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของบันิอิสรออีลนะครับโดยท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยท่านก็เผยแพร่ศาสนารอบๆทะเลสาบกาลิลีนะครับคือ ความฉลาดหรือฮิกมะห์ที่ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามได้รับเนี่ยฉายแววตั้งแต่ท่านเองเนี่ยก็ ในขณะที่ท่านยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับโดยเนี่ยท่านเนี่ยสามารถบอกได้ว่าอาหารมื้อค่ำของเพื่อนบ้านเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วเด็กๆในวัยนั้นเนี่ยเวลาเขากลับไปบ้านพออาหารเย็นปุ๊บเฮ้ยทำไมมันตรงกับที่อีสาพูดไว้ตั้งแต่เมื่อกลางวันว่าเย็นเนี่ยพวกเขาจะได้รับประทานอาหารสมมุติว่าเป็นปลา และที่บ้านก็ทำจริงๆนะครับหรือนบีอีสาเนี่ยสามารถบอกได้นะครับว่าสิ่งที่ซ่อนไว้เนี่ยสิ่งที่หายไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็บอกได้หมดว่าในบ้านเนี่ยที่ท่านนบีอีสาไม่เคยเข้าไปเนี่ยสามารถบอกได้หมดว่ารายละเอียดในบ้านเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่ง สิ่งนี้เองนะครับซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยก็เกิดความสงสัยนะครับในตัวของท่านนบีอีสาหนึ่งคือท่านสามารถพูดได้ตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านก็ ยังรู้ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยในวัยประมาณ12ปีนะท่านสามารถบอกได้นะเรื่องที่คนอื่นไม่รู้เนี่ยถ้าเป็นในยุคของเราเนี่ยเราอาจจะจินตนาการไปพวกเกี่ยวกับพวกหมอดูพวกอะไรซึ่งประชาชนในยุคของท่านนบีอีสาต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยชอบในเรื่องของการแพทย์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นมุอญิซาตที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับรอซูลท่านไหนเนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับความชอบความนิยมของประชาชนในยุคนั้นนะครับทีนี้ย้อนกลับไปวัยเด็กหลังจากที่ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามคลอดที่ไบตุลละฮ์มินนะครับที่บอกว่าที่เมืองเบธเลเฮมห่างจากไบตุลมักดิสประมาณ8กิโลเนี่ยพระนางมัรยัมก็ขลิบให้กับท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามในขณะที่ท่านอายุประมาณ8วันนะครับ ซึ่งการขลิบเนี่ยก็ขลิบตามแบบอย่างนะครับรูปแบบของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามซึ่งท่านเป็นคนแรกนะครับที่ขลิบนะเอาง่ายๆคือเผ่าพันธุ์เซมิติกเนี่ยตั้งแต่นบีอิบรอฮีมมาเนี่ยก็มีการขลิบมานะครับแต่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้พี่น้องฟังก็คืออายุเยอะแล้วนะครับในขณะที่ท่านขลิบเนี่ยหลังจากนั้นก็ขลิบให้ท่านนบีอิสมาอีลก็อายุเยอะแล้วนะครับแต่ในส่วนของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยประมาณ8วันนะครับ แต่ในขณะที่ท่านอายุ 12 ปีเนี่ยท่านไปฟังแรบบายนะครับแรบบายก็คือนักบวชของชาวยิวเนี่ยที่ เขากำลังกล่าวสุนทรพจน์กำลังบรรยายกำลังสอนศาสนาเนี่ยท่านเนี่ยเกิดข้อสงสัยนะครับ จนกระทั่งถามเนี่ยจนกระทั่งนักบวชเองเนี่ยก็พูดไม่ได้นะ บางทีเนี่ยคนข้างๆเนี่ยต้องคอยมาสะกิดบอกกับท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามบอกว่าอย่าถามอย่าถามเพราะว่าส่วนหนึ่งนักบวชในเวลานั้นเนี่ยก็มีนักบวชที่แสวงหาผลประโยชน์กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามถามในเรื่องที่เป็นความเป็นจริงเนี่ยนักบวชหรือแรบไบเหล่านั้นเนี่ยก็อึกอักที่จะตอบนะครับทีนี้ในขณะนั้นเองเนี่ย พระนางมัรยัมก็พยายามนะให้ท่านนบีอีซาเนี่ยไปอยู่ในชนบทบ้างพาไปคือไม่อยากจะให้เข้าสังคมนะครับประกอบกับเวลานั้นเนี่ยเองเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งท่านนบียะฮยานะครับในวัยเดียวกันกับท่านนบีอีซาเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮฺเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับมีสองคนนะครับที่ฉายแววเวลานั้นทีนี้พอผู้คนเนี่ยเริ่มหลงไหลเริ่มศรัทธาในตัวท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามให้ความนิยมต่อตัวท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ย ประกอบกับชื่อเรียกคำว่ามาซีเนี่ยก็ทำให้พระนางมัรยัมเนี่ยต้องพาอีสาหลบไปที่อียิปต์นะครับอพยพไปอยู่ตรงนู้นเลยเพราะกลัวความไม่ปลอดภัยเพราะว่าแรบบายเองเนี่ยก็พยายามไปใส่ไคล้ไปร้องเรียนกับกษัตริย์นะเหมือนที่ผมเล่าพี่น้องฟัง กษัตริย์เฮราคลิอุสเนี่ยที่สังหาร ท่านนบียะยาเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะยะยาไม่ฟัตวาไปตามที่กษัตริย์ต้องการนะครับ <coughs> โดยพระนางมัรยัมเนี่ยได้พาท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยกลับมาที่ปาเลสไตน์กลับมาที่ไบตุลมักดิสเนี่ยหลังจากที่นบียะยาโดนฆ่าไปแล้วนบีซักริยาเนี่ยได้ถูกยกขึ้นสู่ฟากฟ้าไปแล้วเนี่ยในช่วงนั้นเองนะครับเหมือนกับการกระทำทุกอย่างของพระนางมัรยัมเนี่ยก็เป็นการดลใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพี่น้องต้องไม่ลืมว่าพระนางมัรยัมเองก็ได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันนะครับและอัลลอฮ์ก็ยกเกียรติพระนางมัรยัมให้อยู่ในระดับเดียวกับ บรรดารอซูลท่านอื่นๆนะครับเพียงแต่ว่าท่านนบีพระนางมัรยัมเนี่ยไม่ได้เป็นรอซูลของอัลลอฮ์เท่านั้นเองเพราะความที่เธอเป็นผู้หญิงเนี่ย ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยท่านขึ้นไปเก็บมะกอกนะครับบนภูเขาไซตูนนะครับ ท่านก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยขอให้อัลลอฮ์ให้ความเมตตากับท่านเพราะอย่างที่บอกเนี่ยเวลาที่ ผู้คนคลั่งไคล้ผู้คนศรัทธาผู้คนให้ความนิยมกับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเองเนี่ยนบีอีซาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับก็ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองและที่นั่นเองนะครับเป็นสถานที่ที่ท่านนบีอีซาเนี่ยได้รับเกียรตินะครับคือยิบริลปรากฏกายขึ้นอยู่บริเวณนั้นนะครับเกิดแสงรัศมีตรงนั้นแล้วก็ยิบริลปรากฏกายให้กับท่านนบีอีซาได้เห็นพร้อมกับมอบคัมภีร์อินญีลแล้วก็อธิบายเตารอตให้กับท่านนบีอีซาฟังอธิบายคัมภีร์อัซซะบูรซึ่งเป็นคัมภีร์ก่อนหน้านี้ให้กับท่านนบีอีซาเนี่ยได้รับฟังเพราะฉะนั้นถ้าถามว่านบีมูฮัมมัดเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นรอซูลที่ไหนคำตอบก็คือที่ถ้ำฮีเราะเพราะว่าเป็นการปรากฏกายครั้งแรกของยิบรีลแล้วก็นำวะฮีมาให้ท่านนบีมูฮัมมัดเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าท่านนบีอีซาได้รับการแต่งตั้งเป็นรอซูลที่ไหนก็คือบนภูเขาไซตูนนี่เองนะครับ หลังจากนั้นในซูเราะห์มาอิดะห์อายะห์ที่110นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าให้เราฟังบอกว่าจงรำลึกถึงขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสแก่อีซาบุตรของมัรยัมว่า จงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่มีต่อเจ้าและมารดาของเจ้าขณะที่ข้าได้สนับสนุนเจ้าด้วยวิญญาณอันบริสุทธิ์โดยที่เจ้าพูดกับประชาชนขณะที่อยู่ในเปลและขณะที่อยู่ในวัยกลางคนและขณะที่ข้าได้สอนเจ้าซึ่งคัมภีร์และความมุ่งหมายแห่งบัญญัติศาสนาและอัตเตารอตและอันอินยีน และขณะที่เจ้าได้สร้างขึ้นจากดินดังรูปด้วยอนุมัติของข้าและเจ้าเป่าเข้าไปในรูปนกนั้นมันกลายเป็นนกด้วยการอนุมัติของข้าและ ที่เจ้าทำให้คนตาบอดแต่กำเนิดและคนเป็นโรคผิวหนังโรคผิวหนังในที่นี้ก็หมายถึงโรคเรื้อนนะครับซึ่งเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ในอดีตนะครับได้หายด้วยการอนุมัติของข้าและขณะที่เจ้าทำให้คนตายออกมาจากสุสานนะครับตรงนี้ออกมาจากกุโบสเลยนะครับด้วยการอนุมัติของข้าและขณะที่ข้าได้ยับยั้งและหันเหวงวานของอิสราเอลออกจากเจ้าเมื่อเจ้านำหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขาและบรรดาผู้ฝ่าฝืนในหมู่พวกเขาก็กล่าวว่าสิ่งนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากมายากลอันชัดแจ้งนะครับในซูเราะห์มาอิดะห์ อายะที่110นะพี่น้องดูนะครับจากอายะห์กุรอานตรงนี้นะคืออย่างที่บอกกับพี่น้องว่า ถ้า ประชาชนเนี่ยชอบอะไรหรือว่าหลงไหลหรือว่าคลั่งไคล้ในสิ่งใดเนี่ยมุญิซาตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาได้รับเนี่ยจะมาเหนือจากสิ่งที่พวกเขา พวกเขาสามารถกระทำได้เหมือนกันเนี่ย พวกผู้คนในยุคนั้นเนี่ยชอบในเรื่องของการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ให้นบีอีซาเนี่ยสามารถปั้นดินเป็นรูปนกหลังจากนั้นก็เป่าวิญญาณเข้าไปเนี่ยทำให้นกนั้นเนี่ยมีชีวิตแต่พี่น้องดูนะครับในอัลกุรอานเนี่ยจะวงเล็บเหมือนไม่ใช่วงเล็บนะได้กล่าวไว้เลยบอกว่าด้วยการอนุมัติของข้าในที่นี้ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ความสามารถของนบีอีซาแต่เป็น ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอีซาเนี่ยสามารถทำให้คนตาบอดแต่กำเนิดหายได้ทำให้คนเป็นโรคเรื้อนซึ่งเป็นโรคที่รักษาไม่ได้นบีอีซาเนี่ยแค่ลูบไปที่ผิวหนังของพวกเขาพวกเขาก็หายแต่ต้องวงเล็บว่าด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์นบีอีซาทำให้คนตายที่ถูกฝังอยู่ในพื้นดินเนี่ย ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยนักอธิบายกุรอานบอกว่านบีอีซาเนี่ยได้ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาด้วยกัน4คนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ต้องบอกว่าด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ความสามารถของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะคือถ้าทำได้ด้วยตัวเองขณะนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นพระเจ้าไปแล้วนะไม่ใช่รอซูลนะครับแต่ที่กุรอานพูดให้ฟังก็คือว่าด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้เวลาเอ่ยถึงเรื่องราวของท่านนบีอีซาปุ๊บเนี่ยก็จะ ถ้าเอ่ยถึงนบีมูฮัมมัดเนี่ย สาวกของท่านคนสนิทของท่านเนี่ยภาษาอาหรับใช้คำว่าซอฮาบะห์นะครับแต่ในยุคของท่านนบีอีซาเนี่ยกุรอานใช้คำว่าฮาวารียูนนะครับซึ่งฮาวารียูนเนี่ยก็หมายถึงคนสนิทหรือมิตรสหายของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับที่ได้ศรัทธานะครับโดยในกลุ่มของอัลฮาวารียูนเนี่ยกุรอานก็ไม่ได้เอ่ยว่า ซอฮาบะห์หรือว่าคนสนิทหรือฮาวารียูนของท่านนบีอีซาเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะครับแต่ในส่วนของนัสรอเนี่ย เขาจะระบุมาเลยว่าประมาณ12คนนะครับแต่ในบางบทในบางคัมภีร์ของเขาในคัมภีร์ของเขาที่เขาเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ยบางรายงานก็บอกว่ามีประมาณ70คนนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ของเขานะแต่ว่าทีนี้กุรอานเนี่ยเอ่ยถึงฮาวารียูนไว้หลายที่ทีเดียวนะผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังในสุเราะห์อาลอิมรอนอายะที่52นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า ขออนุญาตกล่าวเป็นภาษาไทยเลยนะก็คือครั้นเมื่ออีซารู้สึกว่ามีการปฏิเสธ เกิดขึ้นในหมู่พวกเขาจึงได้กล่าวว่าใครบ้างจะเป็นผู้ช่วยเหลือฉันไปสู่อัลลอฮ์และบรรดาสาวกผู้บริสุทธิ์ใจแก่ กล่าวว่าพวกเราคือผู้ช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือก็คืออัลฮาวารียูนนะครับพวกเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วและท่านจงเป็นพยานด้วยว่าแท้จริงเรานั้นคือผู้น้อมตามนะครับ ที่กุรอานประกอบว่ากอลัลฮาวารียูนะนะนุอันซอรุลลอฮ์อามันนาบิลละ ที่ในสุเราะห์อาลาอิมรอนนะครับเพราะฉะนั้นฮาวารียูนเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็ต้องบอกว่านบีอีซาเนี่ยใช้เวลาในการเผยแพร่ศาสนาจริงๆเนี่ยแค่ประมาณ3ปีเท่านั้นเองนะอัลลอฮ์แต่งตั้งให้เป็นรอซูลเนี่ยอายุ30นะครับแต่ว่าผู้ที่ศรัทธาต่อท่านเนี่ยโดยพื้นที่หลักๆเนี่ยเขาบอกว่ารอบทะเลสาบกาลิลีนะครับก็บริเวณไบตุลมักดิสเนี่ยมีผู้ตามท่านในขณะนั้นเป็นแสนคนทีนี้การตามท่านเป็นแสนคนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือพวกแรบบาย ในส่วนของศาสนายูดายเนี่ยนักบวชในศาสนายูดายก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเดี๋ยวศาสนาของนาซอรอเนี่ยจะเป็นไงครับ จะมา ฉายแววมาบังรัศมีของยะฮูดีก็จะทำให้คนลืมยะฮูดีแล้วในยุคของท่านนบีอีซาต้องบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แยกระหว่างยะฮูดีกับนาซอรอออกจากกันเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่มีรอซูลท่านใหม่มาเนี่ยประชาชนที่ปฏิบัติตามความเชื่อชารีอะห์บัญญัติของรอซูลท่านก่อนเนี่ยก็ต้องมาตามรอซูลท่านใหม่นะครับแต่พวกของยะฮูดีเนี่ยพวกแรบบายที่ซึ่งเขาก็ไม่ยอมตามนะครับพอไม่ยอมตามรอซูลท่านใหม่เนี่ยก็เท่ากับปฏิเสธรอซูลปฏิเสธรอซูลก็เท่ากับปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นอีกคนละศาสนานะกลายเป็นคนละศาสนากันนะ พี่น้องครับเรื่องราวของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ย กำลังเข้มข้นทีเดียวนะและเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเปรียบเทียบ สิ่งที่เขากล่าวในอัลกุรอานกับสิ่งที่พวกเราเชื่อในอัลกุรอานกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อในคัมภีร์ของพวกเขาเนี่ยในส่วนของฮาวารียูนเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่ในกุรอานต้องบอกว่าไม่ได้เอ่ยว่าฮาวารียูนมีใครบ้างแต่ของเขาเนี่ยมีการกล่าวไว้เนี่ยโดยหลักๆก็คือ12คนเนี่ยว่าจะมีใครบ้างนะครับและฮาวารียูนเนี่ยพี่น้องครับก็เป็นที่มาของการประทานมาอิดะห์นะครับสำรับอาหารจากฟากฟ้าลงมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับมีคุณอัมอัมสิรินันทศักดิ์เนี่ยให้สลามมานะครับว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้านะครับเรามาพบกันใหม่นะครับ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์